แห่ส่องเลขเด็ดโอ่งน้ำมนต์อาศรมฤาษีเณร ขอโชคเจ้าสัวเฮงเลขลอยวน สะดุดตา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม A Variety ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ภายในอาสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีโพเมศนะคะ ที่สูง สามสิบสี่ เมตรนะคะ กุมารเจ้าสัวเฮงนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในอาสมนะคะ โดย การนำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเด็กเล่นดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวนะคะ โดยตลอดทั้งวันที่อาศรมฤาษีเณรนะคะ มีหลายครอบครัวเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นอกจากนี้ ยังมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภด้วยนะคะ และจุดไฮไลท์ก็คือการไปส่องเลขเด็ดที่โอ่งน้ำมนต์นะคะ โดยเลขที่ลอยเด่นอยู่ในงวดนี้นะคะ มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ มีเลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ คนก็จะไปมุงไปส่องกันแบบนี้นะคะ ใช้วิธีจำใช้มือถือถ่ายไปเพื่อเอาไปส่องดูที่บ้านก็มีนะคะ โดยตัวเลขที่จับกลุ่มกันในครั้งนี้มี สี่ สอง เจ็ด ห้า แล้วก็ สาม หก นะคะ นี่เลยนะคะ เลขทั้งหมดมี หก ตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งตัวเลขในโอ่งน้ำมนต์ดังกล่าวเป็นตัวเลขโสฬสสะระตะนะคะ เป็นตัวเลขที่ทำจากพิธีกรรมโบราณนะคะ ทำไว้ทุกงวดนะคะ ผู้คนก็เดินทางมาขอโชคขอลาภมากราบไหว้ขอพรนะคะ แล้วได้โชคได้ลาภกลับไปนะคะ บางคนมาขอโชคขอลาภจากกุมารเจ้าสัวเฮงนะคะ โดยหนึ่งในนั้นคือนายจักรีนะคะ อายุ ห้าสิบ ปี เจ้าของอู่ซ่อมรถอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ เขาบอกว่าเขาอยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ แต่ว่าเดินทางมาครั้งแรกนะคะ ก็นับถือปู่ฤาษีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตัวเขาเองและก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้มาจุดประทัดบูชา ห้าพัน นัดนะคะ โดยเลขที่ปลิวหล่นมานะคะ คือ สามห้าศูนย์ กับ เก้าห้า นะคะ สามห้าศูนย์ กับ เก้าห้า นะคะ เขาบอกว่าถ้าได้โชคลาภจากเจ้าสัวเฮงก็จะมาจุดถวายอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านมีคลิปดีๆเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้นะคะ ส่งมาได้นะคะที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ